กิน บ่อยากบ่ฮะ นี่ รอบแรงนี่เกลือเพิ่นอีกเด้อพี่น้องเด้อนี่ กินได้ไหม นี่ถ้วยที่สองแล้วนี่นี่ มดถ้วยหนึ่งแล้วตักให้ถ้วยรอบสองนี่ บอกว่าความมันอ้วน โอ้ อ้วนมาสิอ้วน มันสิหิวอีหยังหมาแมวน่ะบ่ได้หิวดอกมีคนอยู่ในเฮือนอยู่เนาะแม่มอนแห่งหักสัตว์ อ้นไม่อยู่ หมาแมวคงหิวเนาะไม่มีคนเกลือ โอ้ยเม่นอยู่ส่องนางลงพี่น้องแม่มอนอ่านเบิ่ง ในจังหวะในนั้นแม่มอนไปตลาดมากอะ ถ่ายเห็นอยู่อันนี้ซื้อปลาทูมาเกลือหมาเกลือแมวเด้ออืม บ่ได้เบิ่งคลิปป้อเนาะ มีแต่แต่บ่ได้ถ่ายอันตอนเกลือ เพิ่นนี่แหละนี่ก็สิถ่ายเห็นซะนี่ หันอีมันน่ะบ่อยากแล้วน่ะนั่งขะเมาอยู่หันตัวดำนะ อันนี้นี่ถ้วยที่สองนี่กินหลายขนาด จะเบิ่งหนอกว่ามันละอ้วนแท้โกโก้นะ เฮ้ยจะว่ามันสิหิวสร้างว่าเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ยจะให้มันหิวหักสัตว์ก็ต้องเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงสัตว์ก็ต้องหักสัตว์คือเพิ่นว่าต้องให้มันกินอิ่ม นี่ก็อุ่นไข่ลูกนี่ อุ่นไข่ลูกให้มันร้อนๆ กินร้อนๆจังแซ่บ ซื้อไข่ลูกสิบ สิบหน่วยหาสิบพันหน่วยละหาพันกีบ ซื้อไข่ลูกไปตลาดมื้อเช้า แน่มาเบิ่งโกโก้กินพี่น้องหมดนะโกโก้กิน สองถ้วยมันเห็ดโกโก้นะ จะหน่อยนี่ก็กินอีกได้ บ่ได้เฮิงได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะก็หิวอีกโกโก้นะ ก็สิได้ตักให้เพิ่นกินอีกอืม นี่แมวนี่บ่กินกินน้อยนึงนี่แมวนะ ไปแล้ว แมวกินบ่หลายแมวนะ มันเที่ยวมากินเที่ยวมากินกับเบิดเองดอกอยู่ในจานนี่นะก็หอดมื้อแรงก็หมดแล้ว อันนี้ก็สิต้มไก่ ต้มไก่เด้อ หมอว่าท่านได้พดให้หมอพดซะก่อน สิเอาลง หมอพดแล้วสิเอาไก่โตนลงเด้อเฮิม <laughs> เรียบร้อยปิดเมียน บรรยากาศหน้าบ้าน สดใสยามมื้อแลง โอ้ยมะม่วงนางอ้นก็ดกได้นี่ อันนี้จักเขาเอิ้นมะม่วงหยังอันนี้ นะ แม่มอนก็บ่ฮู้ จักเขาเอิ้นมะม่วงอีหยังดกมะม่วงปีนี้ของไผก็ดก หากแต่ว่าล้นบ่จับฝนบ่ตกหำ อันนี้อันนี้เขาเอิ้นมะม่วงอะหยังแอปเปิ้ลบ่ โอ้ โอ้ มะม่วงแอปเปิ้ล ดกปีนี้ก็ได้ ทางอันนั้นข้าง ห้องแม่หมอนน่ะตกหล่นปุ๊ปุ๊ ดิ้นเอาดิ้นเอา ทางนี้ก็หลายหลาย ดกอลีบางม่วงปีนี้ป้าจ้ะ ก่อกำแพงอันนี้สูงเนาะคักพี่น้อง เห็ดกำแพงสูงๆแบบนี้แหละมันคัก คนจังมองบ่เห็น มันก็เข่าบ่ได้โจรมันก็ขึ้นบ่ได้ แม่หมอนมักกำแพงสูงแบบนี้แหละนี่ คักกะลี แล้วเลยเด้ผานี่เนาะ ผานี่แล้วละ ทางนี่ก็ทางไปให้ไปหน้าคนทางนี้ก็ได้ เบิ่งก็มะม่วงมันออกมาทางนี้ เป็นเนี่ยก็อยู่ทางคนมาเนี่ยก็ยื้อเอาปิดเอาได้สบาย โอ้มองเนี่ยโอ้ ป้าจ้ะ ดกขนาดปีนี้ดกกว่า ดกกว่าปีกายโอ้ ป้าจ้ะ ไปเข้าไป น้ำลังอันย่ายติดต้อยอันนี้ก็ได้ ไปเด้อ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 เขาเฮือนเขาเด้อไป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 เด้อย่างเข้าไป อืม เข้าไปเข้าไปโอ้ยเพิ่นยังบ่หดอันนี้เนาะ หดเครื่องปลูกนะ เดี๋ยวจะให้คิงหดจักหน่อย นี่ก็ให้นางคิงเพิ่นหดดอกไม้เด้อพี่น้อง ยามมื้อแลงเมื่อวานบ่ได้หด บ้ามือหดก็ได้บ่เป็นหยัง หดมันเปียกทั่วเบิดเด้อลูกเด้อ
กดโปยเอา
มื้อหน้าค่อยใส่เจ้าล่างนี่แหละนี่ ยังไม่ได้ล่างเลยพื้นอันนี้นี่ ใส่แฟบล่างทู เอาน้ำซีดใส่ล่างนี่เด้อโตะนี่ ขี้ฝุ่น ขี้ฝุ่นขี้ฝุ่น วันศีลวันพระเด้อมื้อนี้แปดค่ำ บูชาเรียบร้อย วันศีลวันพระวันศีลบ่ให้ละเพิ่นว่าวันพระบ่ให้ไล่เพิ่นเว้านะ บูชมบูชาคุณพ่อคุณแม่ ขอหักสมหักษา เจ้าที่เจ้าทานเพิ่น คนเฮาอยู่ในไสกะ มีเจ้าที่หักษาอยู่บนหันแหล้วเนาะเทวดาเพิ่นว่า ฮู้จัก ขันห้าขันแปด เพิ่นก็เบิ่ง สั่นแหละ สร้างลุกบุกคืน มาให้ละเพิ่นเว้านะ คันเฮาถืออิหยังก็ให้เฮ็ด ศาสนาหยังก็ดีเบิดคันเฮาถือหยังก็ดีเบิดนั่นแหละ ดีทุกศาสนา มันก็ อิงตามกับคนมันปฏิบัติได้บ่หรือบ่นั่นเนาะ ถือพุทธปฏิบัติบ่ได้ก็คือเก่า ถือคริสต์ปฏิบัติบ่ได้ก็คือเก่า ทุกทุกศาสนาถ้าเจ้าถืออีหยังก็ต้องเฮ็ดให้มันได้ คือพุทธเนี่ยก็วันศีลมา ศีลแปดเนี่ยก็คือบูชา ศีลเพ็งก็บูชา ศีลดับก็บูชาบูชาสามศีลไหน พุทธนี่นะ ซาไปมอนแต่เก่านะ ถึงสิไปหันไปนี่บ่ได้อยู่ก็ต้องโทรมาให้ลูกบูชาให้ ถึงแม่หมอนบ่อยู่เฮือนก็แต่ข้าวถือพุทธนะ มีแต่เท้าไอ้น้อยบูชาให้แม่ตะกี้นะบ่าวไอ้น้อยจะได้ เออแล้วนั่นธรรมะธรรมโมได้เท้าไอ้น้อยนะ น้อยเอ้ยบูชาให้แม่หน่อยเด้อวันศีลเด้อวันนี้ลูกเด้อ ไปซื้อคันหกเว้นมาหน่อยเด้อบูชาให้แม่หน่อยเด้อ อืมได้ธูปเท่านั้นดอกนี่ดอกเวียนน้ำ อืมมีแต่เท้าไอ้น้อยเฮ็ดให้แม่
เออแล้วอยู่แล้วก็ลงแต่วัด
อืม
ทำบุญตลอด
ไอ้น้อยนั่นมักลงตักบาตรหยาดน้ำ คนผู้นี้นะ มักลงวัดลงว่า บุญศีลนั่น ลงใส่บาตร ลูกชายไปมอนก็มีแต่เท่าไอ้น้อยนี่แหละ กายหันกระย่านวัดว่าซั่นซะ <laughs> เออ
ที่วัด
เออ คือเท่าเบิ้ลนี่แม่แต่งให้คันฮะ แต่งลงทางแน่ข้าวต้มขนมในบุญห่อข้าวสากข้าวบรับดินเนี่ย ถือลงทางแน่นุ่งเครื่องเจ้าสู้ก็แก้แพ้เบี่ยงบ้าย อืมไปเลยอ้าวครูบาเพิ่นยังบ่ลงใส่บาตรจักเถื่อนะเพิ่นยังเทศยังยังอะนะ เพิ่นก็ขี้ข้านจากถ่าแล้วบัดนี้ ขึ้นแล้วบาดนี้ ขึ้นเมื่อแล้ว ป้าแต่คันไว้กับแม่นี่แหละใส่บาตรนี่ ใส่ของเพิ่นแน่คันเพิ่นแน่คันแม่แน่แล้วก็เทินเอาลงไปเด้อเด้ เฮ็ดให้เพิ่นเลย อย่าลืมเด้อผลหัวสิงไข่เด้อ หดเปียกๆเลยหัวสิงไข่ในแจหัวน่ะ ให้มันปุ่ง
ดอกมะลิ
แม่จะซื้อกินอยู่ตลอดอยู่หัวสิงไข่นะ หดเปียกๆดอกไม้นะบ้ามือหดก็ได้บ่เป็นหยัง
มันถึกแดดร้ายมันเป็นหมัน เป็นเหว
คือเท่าห้ำนี่ก็จะเข้าอยู่กับเมียก็ ลงวัดอยู่ลงใส่บาตรอยู่ตอนเพิ่นเอาเมียใหม่ๆค่ะ เดี๋ยวนี้นะ ย่านวัดไปเดี๋ยวนี้นะ
ญาติวัดแล้ว
อืม <laughs>
เป็นคนญาติวัด
กายซื่อๆกายซื่อๆกายวัดซื่อๆย่านวัดแล้ว เออ เป็นคนป่าแล้ว นอนป่านอนดงแล้วเดี๋ยวนี้นะเออ บ่นอนบ้านแล้ว อันนี้เท่าห้ำ คือเท่าไอ้น้อยนี่มาเว้าแล้วนะลงใส่บาตรคันมีบุญมีศีลนะโอ้ยอีแม่แต่งคันให้เฮาหน่อยเด้อ ซื้อขนมเห็ดขนมให้เฮาหน่อยเด้อ เอาสิลงใส่บาตรโลดอันนั้นนะ เอาแพร่เบียกบ้ายให้เฮาเตรียมให้เฮา เตรียมแพร่ให้เพิ่นเตรียมเงินใส่ให้เพิ่นแล้วแหล้วในขันนะ ลงใส่บาตร อันนี้ลูกชายลาคอยนี่ นั่น โอ้ทางพุ่นกับเผาขยะคือกันได้ทางนั้นก็ได้นางทอง
เดี๋ยวคนดุ
<laughs> เผาขยะบ่ทอง เอออนามัยล่ะเอ้ย มันเล็กมันน้อยขนาดบ่จูดไปแห้งร้ายขึ้นร้ายขึ้นได้ จูดน้ำ โอ้มักเดือนกะแก่เลยเนาะ ตัดต่ำๆนั่นนี่ยังไข่อยู่ดอกมันก็ได้กินต่ำ มันสูงๆแล้วก็หล่นหกมด อยู่ในนี่ อย่าลืมเอาน้ำใส่ในนี้ให้มันเต็มเนี่ยเด้อโอ้ยถ้าบ่นมาบัดนี้ใช้ลาบัวเมื่อก่อน เอาบัวเมื่อใส่ให้ปลาดุกส้นก่อน ให้ปลาดุกส้น
เออมาเลยเลยหลาย
เอาน้ำใส่ให้มันเต็มนี่นี่ฮดมันมดเด้อผีทางผีทางผี นี่หัวจะขอกสินไข่ทางนี้นะ หดมันมดจะได้ใส่บัวหดอันพักขัน เอาไปหดทางนั้นแน่ทางหลังบ้านแน่หิวไป
ให้นางลุงเขาได้มาเห็นแล้ววะ
อืม ว่างแล้วบ่
นางว่า
อืม
นางมาเห็นแล้วให้นางโฮสแถวน่ะ
เดี๋ยวสิบอกเพิ่นเอานะบัวหด อ้าวคลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะพี่น้องยามมื้อแลง พาลูกพาหลานเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เบาพื้นเบาแผ่นไปนำโอเคบาย